แมวมะเรียงเพราะว่าแม่วเป็นสัตว์เรียงชนิดหนึ่งทีนั้นทุกคนกับมาคือการนกัน สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะจนะ๊ะเนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่26ทีจ่จริงแล้วมื้อนี้แพนกันไว้ว่าสิไปเก็บองุ่นไรของพี่ดอกไม้นะจ๊ะแต่ว่าพอดีว่าฝนตกเพิ่นก็เลยเลืเล่อนเป็นมื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะจานะ่ะเนาะมื้อนี้นี่ก็เลยเข้าโลซ่านจ้ะพี่น้องมาหับแมวเนาะเดี๋ยวไปนํากันว่าเป็นจังได๋น้องปันครับสสวัดีครับดีใจบ่ลูกอือมืม้อนี้มาหยังมาเอาแมวมาเอาแมวแมวซึ่งไหนมิกจี้มิกจี้ผู้ใดเป็นคนต่างสื่อให้มันมะมุมมะมองจังได๋น้องปั้นนั่นล่ะป่ะยัง ไปน้ำกันเหรอจิงจิงมาหอดอทับรถกันมาแหละกับมาจอดรถไหอยูบานยาิจ่าจอยู่ไกลไกกันเนาะอ๋อนีิป้าป๋าหาอันนี้ป้าป๋าไปเล้วจอดรถจะยูุบานญาตเหมือนพอด,ดีว่านั่นเพิ่อนอยากมาน้จาจ้าอยากมากันทุกคนเลยทั้งเบิหกคนสิมาฮับแม่ตัวเดียวตื่นเต้นฮักเมื่อนี้หนาวจ้าพี่น้องอากาศหนาวแล้วคักตื่นขึ้นมาหิมะเต็มภูเขาเลยจา้า หนาวบ้นนองฟ้นครับถึงกำหนดสามสามเดือนจะ้ะนี่เอากงหน่อยมาใส่กับบ้านจะ้ะกละอ่องสั้นว่าไม่ยังเน้่ยจ้าพี่น้องหนาวห <laughs> นาวนาหลุกนะน้องฟันถือโอเคลุกถือโอเคกระเปออนน๋นี้ที่ททออนไลน์ก็ตัวเ น้องสีบงซะต้องม่ไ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 ม่กันไม่ไม่ไมม่ไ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 มม่ไม่่ไม่ไ่ไมีไม่ไ่ <laughs> oui, oui. Oui, trois. Moi j'ai trois Bonjour! Ça va? bien, merci? Oui, bonjour, oui. C la C'est gentil, je vais aller la chercher. Et puis, euh, on la mettra dans la caisse. Ou bien je vais la mettre la caisse, plus dedans.

Mais avant je vais vite la chercher. Oh, oui. bon, il a Comment ça va? Oui. Oui. Non, hein envie. Oui. Oh, oh là Oh tout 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 là, tout là là. voilà, c'est <laughs> <laughs> Merci beaucoup. Oui, c'est bien fermé. Oh, oui, bien fermé. Mm -hmm. bon. Ok. Merci. beaucoup. Merci. Merci, ah, merci, hein, bientôt. Ah, jamais été en voiture en plus. Oui. Oh. C'est bien comme ça. Oui. Comme ça c'est bon. Mais la ceinture. la ceinture. Bah oui. Oh. Oui, sinon tu freines. Mais tu peux tout peux... Prends toi-même, non Mais c'est vas-y, non, non vas bien, hein? Attends. Ah oh, ça il y est, vraiment... maman. Voilà. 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 On prend un pipe à là ับมาหอดเพื่อนนะจ๊ะพี่น้องอันนี้มี่เขาเอหายนะจนะ๊ะเนาะตกใต้เขาเลยเอหายตอนนี้กำลังิีฝาวเฮ็ดอันนั้นเตรีมย,ยมของนะจ๊ะนะบฮานเอาแมวมากมาจ้ะพี่น้อง <laughs> ซด้องการอะไอันนี้ดาวิดเอาหายเป็นของฝันจากพี่น้องพันหูวัาสิเลียงแมวพันก็หายเป็นของฝันวิเซนุบ้านกาเอามีตีลงมาเตรียมของก่อนเตรียมของก่อนนล้หลุดเนาะ เรียบ้อยก็จะไปเอาแมลงมาไปป่าสิเอาไส้ใส่กะบะอันบอลองปเตรียมพ่อไว้ก่อนเนาะก่อนจะมีตีลงมาหามันตื่นเต้นแห้งจ้าพี่น้องหามันตกใจสิเนาะสได้มีกระบะให้เขาเหียวทันทีเลยเมเ้ัเร็จเลยเ้าบ À. khó Bên của Len cái đây luôn, Gale này thuộc dạng. <laughs> <laughs> <Bà>, เอะป้นต ah. <laughs> mm, oh. ุกงต้าเหรอัพี ba. ่ประตู Gam ้ให้เบิร์ดอลูกด้อแฟนไม่ลป้อกันเหรอเปิดไซเปิดนังกันได้นะสุดหรือตาปีอัมบาวิปาวอื่เตือนแตนเงแล้วขอาก็บ่ได้ถอดนู่กเนะ

จ่าพี่น้องตอนนี้มีตีกันรียุติแทนทีวีนะจานะ่าเนาะเพราะว่า,าแปลกทีแล้วก็กำลังหยางนะจานะ่าเนาะเอาหยังหลอกก็บอกออกมาเลยจา้าเดี๋ยวให้เขาตัางสมาธิช่กันน้อยก่อนตัางลอ่อจะน้อยนะจานะ่าเนาะมือนี้ก็แฮปปี้กันทุกคนจ่าดีใจเหตุใดเอาแม่อมาในที่สุดจะร่อตั้งสามเดือนนะจานะ่าเนาะในที่สุดจะถึงมือนีแล้วจา่าดีใจไรอ่าอาจจะมีพี่น้อง สงสัยนะจ๊ะเนาะบางคนอาจสิถามว่าเป็นยังขอบขั้วนิดคือบอรเลี้ยงหมาเนาะจ๊ะเนาะเป็นยังคือบอรเลี้ยงหมาเพราะว่าน้ังปันกับม,มักหมาเมนิดเองกับม,มักหมาเหตุผลที่บอรเลี้ยงหมาเพราะว่าอ่อหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยนะจ๊ะพี่น้องหนึ่งคือว่าขอบขั้วนิดนี่กับไทยดูจ๊ะพี่น้องกับไทยปีหนึ่งนี่ย่างแขกอะย่างย่างโบดเลยไปเลยกะต้องมี่สามหลบจ้ะพี่น้องสองหลบถึงสามหลบนะจ๊ะเนาะบัญทีนี้ในคณะที่เท่ากับเมืองไทยในบางครั้งเนี่ยกับเดือนกว่าหรือว่ากับสองอาทิตย์ มันหาคนดูแลอย่างจ้ะเพราะว่าหมานี่บอกคือแมวนะจน้ะนาะแมวนี่ป่อยไว้ในบ้านเขาแล่นล่นเขาออกของน้องเขากับกับมากคือต้องมันบริยายน,านะจน้ะเนาะแต่ว่าหมานี่เขาต้องเอาออกไปย่างทุกมือจ้ะทุกมือมือละหลายรอบเป็นบนอกปันเนาะครับหมานี่ต้องเอาออกไปย่างอ่มือละหลายรอบจ้ะพี่น้องกับบลอมีญาติพี่น้องเข้าใจทีเขาจะสามารถดูแลให้เขาได้นะจ้ะเนาะเพราะว่าทุกคนต้องเหตุงานจ้ะพี่น้อง่าข้องเชียบยูเวิตนี่แพงแห้งครับผู้ใดบริเหตุงานกัน ยูบได้เนาะจา้าเนาะทุกคนต้องดินล้นทุกคนต้องเหตุงานมาที่นี่มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเข้บาบอสามาเสียเอาม้าไปฝากน้่ผู้ใดๆนะจาน้าเนาะด้วยเหตุผลนี้เป็นเหตุผลทีหนึ่งแล้วเ,เหตุผลที่สองก็คือว่าม้านี่ฮะสมมติว่าเขาเนี่ยเขาห่างกับเจ้าของโดนๆเขาสิกลายเป็นว่านั้น <S <S บางครัง้งเขาสิกล่าวเราเนาะจ้าเพราะว่าม้านี่เขามีความสัมพันธ์กับมนุษย์มากกว่าแมวะจ๊ะเนาเขาต้องการเจ้าของมากกว่าแมว เพราะฉะนั้นแล้วมันสิเป็นมันมันสิเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะจ๊ะเนาะนิกจะเลยตัดสินใจกันว่าค่ะสันก็เอาแมวมาเลี้ยงเพราะว่าแมวนี่ก็เป็นอ่าเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งทีนั้นทุกคนก็มักคือกันเนาะจ๊ะนาะปั่นก็มักอยู่ป้าป่าก็มักยิงป้าป่าเนี่ยยิงมักแห้งเนาะจ๊ะเนาะโดยเหตุผลนี้ก็เลยว่าอ่าตกลงเป็นแมวดีกว่าจ๊ะม้าสูบ่ไว้จ้ะพี่น้องค่ะถัดสติว่า เวลาเขากลับไทยค่ะเอาไปฝากไว้ยู่โรงแรมม้านี่กับแพงเนาะน้องปันเนาะแพ้งแห้งจ้าละกะัอีกอย่างนึงตรงเสียภ้าษีไล่ปีจากพี่น,อาาน้องเพราะวันสั์เลี้ยงจังเช่นม้าในคืนถ่านเบียนให้เสียภ้าษีไล่ปีเนาะจ้าเนาะแม่าบ่ตองจากพี่น้องกับเป็นมา้าแล้วการนั้นนังาจา้าพี่น้องถ้าสมมติว่ามือหนึ่งโอกาสอํำนวยหรือว่าน้องปันหญ่ขึ้นเขาดูแลเจ้าของใดอีย่างเทมีมันนั้นพ้อมากกว่านี่ โอกาสเหมาะวมาก,กานี้เขาอาจจะได้เลี้ยงม้าสมใจเนาะจ้าเนาะแต่ว่าแมวกับดีใจเื่กันจ้าพี่น้องก็ถามน้องปันน้องปันปเป็นไหนดิดใจโบมือนี้ครับผมเลี้ยงแมวโอเคบ่ครับแต่โอเคเป็นบ่แมวกับฮาก์คือกันเา็นบอครับแมวกับม้กคือกันจ้าพี่น้องว่าจะเป็นซัดเลี้ยงเพราะว่า,านิดคิดว่าซัดเลี้ยงนี่มันเป็นมันเป็นยารักษาโรคชนิดหนึ่งเนาะจา้ายังเช่นห้าวเงาเห้าวเสาสิ การที่มีสัตว์เลี้ยงมาเสียในห้องพอนค่ายแล้วก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนี่ก็เลยว่าเออตาซันกับเอาแมวมาเลี้ยงนะจ๊ะนนองปันก็มีความสุขป้าป่ากับมีความสุขจ้าวันนี้น้องปันเขากองยากดียิ้มยากดีเพราะว่าไหนแมวสนใจแล้วแมวอยู่สายต้นนี่อยู่ใต้นั้นแมวไปดีจากต้นนี้บอออกมากเลยจ้ะพี่นองต่อไปนี่พี่นองกับอาเซไดเหนนันนั่นในเฮื่อในสั้นมากึ้นนะจ้ะเพราะว่าเลิม พอเหลิบมีแมวก็ะได้เห็นเฮื่อนเห็นซ่านมากขึ้นนะจ๊ะเนาะอยวารอให้แมวออกมาเ้าว่าเบิ่งกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะเนาะจมสเาะนีวาจ่้าพี่น้องได้ที่สุดก็ออกมาแล้วนะจ้ะเนาะเข้ากันแล้วตอนนี้ ให้จับให้อุ้มแล้วก็น,นอนในตักประจาพี่น้องทุกอย่างผ่านไปโดยดีนะจ๊ะนองสรับมือนีที่ไปเอาแมวกับปานจ้าพี่น้องโอเคพออ่อเรานครับไปพอกันไหมคลิปหนา้จาจ้าพี่น้องคลิปนี้ไปละจา้าวันที่จา <Bye S 1> <Bye S 2> ้า <bye. S 2> <bye. S 1> บ๊ายบายวันนี้บายบาย